ก็ความจริงเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าความจริงนโยบายหลักนโยบายหนึ่งของพรรครูปไทยสร้างชาติก็คือการลดปรับค่าพลังงานให้อยู่ในอัตราที่เหมาะสมและเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะเมื่อท่านนายรัฐมนตรีก็ประกาศแนวทางเดียวกันก็เป็นที่มิตรหมายที่ดีซึ่งในส่วนของอผมเองในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็ได้กําหนดนโยบายนี้ไว้ในนโยบายรัฐบาลที่จะแถลงต่อสภาผู้แทนด้วยแล้วเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมมั่นใจครับว่าเมื่อนโยบายเป็นของนโยบายรัฐบาลด้วยและเป็นของพรรครวมไทยทั้งชาติซึ่งผมรับผิดชอบอยู่ด้วยนี้ก็จะทําให้นโยบายนี้เกิดเป็นรูปธรรมมากขึ้นถามว่ามีแนวทางยังไงบ้างนะครับผมอยากเรียนให้ทราบว่าในเรื่องของราคาพลังงานหลกัหลกๆก็มีเรื่องของน้ํามันกับไฟฟ้าทั้งสองอย่างนียมันไม่มันมีองค์ประกอบของราคาายห,หลายเรื่องนะครับ เช่นเรื่องของภาษีเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของเงินกู้เรื่องของอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับบางส่วนเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถจะไปบังคับกะเกณฑ์เอาได้เช่นต้นทุนของแก๊สในการผลิตไฟฟ้าหรือว่าต้นทุนของราคาน้ํามันดิบแต่สิ่งที่เราทําได้ก็คือว่าโครงสร้างและองค์ประกอบที่มันมารวมรวมกันจากต้นทุนในเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้นั้นเราสามารถปรับลดนะครับตรงไหนได้เราจะทําให้หมด นะครับอันไหนตัดทิ้งได้ก็จะตัดทิ้งเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็จะสามารถทําให้ค่าใช้จ่ายที่เป็นก้อนสุดท้าย,ยลดลงราคาของพลังงานต่างๆเหล่านี้ก็จะปรับลดลงนะครับเพื่อให้เกิดความเหมาะสมและเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนรวมถึงการที่เราจะต้องคํานึงถึงเรียกว่ายังไงดีชาวบ้านทั่วไปที่ต้องใช้พลังงานโดยเฉพาะน้ํามันปัจจุบันเนี่ยนะครับ สำหรับชาวประมองอย่างเงี้ยยกตัวอย่างชาวประมงเขามีระบบน้ํามันเขาเรียกว่าน้ํามันเกียวนะครับก็เป็นน้ํามันในอัตราที่ราคาถูกเป็นพิเศษสําหรับชาวประมงซึ่งตรงนี้เรายังมีกลุ่มเกษตรกรที่ต้องควรจะต้องได้รับลักษณะเช่นนี้และขณะเดียวกันเนี่ยเราควรจะให้โอกาสเสรีในการเปิดค้าขายน้ํามันสําเร็จรูปนะครับไี่ไม่ใช่เรื่องของการต้องมานำน้ำมันดิบเข้ามากลั่นซึ่งจะมีต้นทุนค่าใช้จ่ายซึ่งเราควบคุมลำบากมากหลายเรื่อง แต่ถ้าการลักษณะแล,ะน,และน้ำมันสําเร็จรูปเนี่ยมันจบแล้วราคามันจบมันไม่ต้องมีค่าการกลัน่นมันไม่ต้องมีอะไรถ้าหากว่าใครสามารถที่จะนําพลังงานในราคาถูกหามาได้เองก็น่าจะเปิดช่องเปิดโอกาสให้เขาทําได้นะครับภาครัฐควรจะเป็นการกํากับดูแลให้ทกการหาพลังงานเป็นไปโดยสะดวกแล้วก็ปลอดภัยสําหรับนโยบายสําคัญอีประการหนึ่งนอกจากเรื่องตรงนี้ผมคิดว่า ในส่วนของกระทรวงพลังงานที่ต้องคํานึงถึงเรื่องความมั่นคงของประเทศในเรื่องพลังงานเพราะว่าเรื่องของพลังงานเนี่ยไม่ใช่เรื่องธุรกิจอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องของความมั่นคงของประเทศด้วยเพราะฉะนั้นภารกิจหลักๆที่เราควรจะต้องดูก็ควรจะมี2เรื่องนี้ก็คือการเตรียมความพร้อมในเรื่องของความมั่นคงของประเทศทางด้านของพลังงานและการปรับราคาพลังงานต่างๆให้อยู่ในราคาที่เหมาะสมและเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนซึ่งจะเริ่มดําเนินการเลยครับ ความจริงเรื่องพลังงานของประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องน้ํามันเนี่ยนะครับมันมีที่มาที่ไปที่แปลกนะเพราะว่า <c oughs> ตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเราต้องใช้น้ํามันเยอะมากแล้วก็น้ํามันเรียกว่าร้อเอร์ซนตมาจากต่างประเทศทีนี้ในช่วง <c oughs> ที่สมัยรัฐบาลย,ยุคนั้นก็เริ่มมีความเป็นห่วงเรื่องเนี้ว่าเอ๊จะทํำยังไงก็มีข่าวครับว่า สมัยสงครามโลกที่สองเนี่ยทหารไทยที่ที่อยู่ทางด้านเหนือของประเทศทา,ทางเชียงใหม่เชียงรายเขาสามารถกันน้ำมันใช้กันได้เองนะเป็นข่าวลือกันมาว่ามันสามารถกันน้ำมันใช้ใเองเพราะช่วงนั้นช่วงสงครามก็ขาดแคลนในช่วงนั้นรัฐบาลก็มอบหมายให้คุณพ่อผมซึ่งทำงานอยู่ กับท่านตรงพลปอพิบูลสงคารามหร่เป็นานายจัฐมนตีพ่อก็เป็นทาหารเนี่ยให้ไปสารวจไปดูความเป็นไปได้นะครับก็ปรากฏว่าไปสารวจแล้วพบว่าทางตอนเหนือของประเทศไทยเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าน้ำมันดิบมันเยอะขนาดเออขึ้นมาบนดินเองนะครับเพราะฉะนั้นทหารในช่วงนั้นเนี่ยเขาก็เอาน้ำมันดิบที่เออขึ้นมาบนดินเนี่ยไปกลั่นกันด้วยวิธีง่ายๆเพื่อเอามาเติมรถใช้งานแบบ ขอไปที่แต่ก็ใช้งานได้ไอ้ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นพลังงานในประเทศนะครับเมื่อเห็นมันลักษณะอย่างนั้นก็แสดงว่ามันต้องมีน้ํามันมากเพียงพอนะครับก็เลยเริ่มต้นของการสํารวจน้ํามันโดยเชิญบริษัทต,ต่างชาติก็คือสหรัฐอเมริกาที่ขี่ซึ่งมีความชานาญเรื่องน้ํามันการสารวจน้ํามันเข้ามาสารวจพบว่าแหล่งน้ํามันทางตอนเหนือของประเทศไทยเนี่ยมีลักษณะเป็นแอ่งใหญ่เชื่อว่ามีน้ํามันเพียงพอ และเชื่อว่าเป็นแหล่งน้ำมันเดียวกันกันกบพม่านะครับและตามสภาพภูมิศาสตร์ประเทศไทยอยู่ใต้ประเทศพม่าน้ำมันยังไงก็เป็นน้ำมันต้องไหลลงจากที่สูงสู่ที่ต่ำเพราะฉะนั้นตามหลักธรณีวิทยาแล้วหลังวิชาการเขาก็เชื่อว่าแหล่งน้ำมันในประเทศไทยน่าจะมีเพียงพอตรงนี้ก็เลยเริ่มกระบวนการสำรวจน้ำมันแล้วก็เริ่มกระบวนการคิดว่าจะขุดเจาะน้ำมันขึ้นมาเพื่อ เอามาพัฒนา,อาตอนนั้นยังไม่ได้เรียกว่าเป็นธุรกิจพัฒนาเรื่องพลังงานเพราะว่ารัฐบาลในยุคนั้นเห็นว่าพลังงานเป็นเรื่องความมั่นคงของประเทศถ้าหากกองทัพเกิดไม่ได้รับน้ํามันจากต่างชาติกองทัพจะไม่มีความสามารถในการปกป้องรประเทศเลยเพราะนั้นในช่วงนั้นวัตถุประสงค์หลักของการพัฒนาเรื่องของธุรกิจพลังงานเนี่ยไม่มีเป็นเรื่องของความมั่นคงเป็นหลักนะครับปรากฏว่า หลังจากมีการสำรวจกันแล้วอะไรกันแล้วพบว่าเป็นแหล่งน้ำมันที่มีปริมาณเพียงพอที่สามารถนำขึ้นมากันและใช้งานได้แต่ว่าจนแล้วจนรอดก็ขุดไม่ได้นะครับเรื่องไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเพราะว่าเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองประเทศไทยนะครับสุดท้ายก็สามารถขุดน้ำมันขึ้นมาใช้ได้และก็ตั้งโงกัน แห่งแรกของประเทศไทยที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่โรงกันแห่งนี้สมเด็จพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทัวชกาลที่9ได้เสด็จไปเปิดแล้วก็เป็นโรงกันน้ํามันแห่งแรกของคนไทยที่กันน้ํามันที่ขุดขึ้นมาโดยคนไทยทหารไทยนะครับตอนนั้นก็เป็นภารกิจหน้าที่ขององค์การเชื้อเพลิงเรียกว่าองค์การเชื้อเพลิงกรมการพลังงานทหารซึ่งคุณพ่อผมรับผิดชอบเป็นเจ้ากรมการพลังงานทหารและเป็นผู้อำนวยการองค์การเชื้อเพลิงด้วย สามารถกุดเจาะน้ํามันขึ้นมากันเองใช้ในประเทศไทยให้กับกองทัพจนมีปริมาณที่เหลือพอที่จะสามารถเอามาบริการประชาชนก็เลยมีดําริที่จะตั้งสถานีบริการน้ํามันที่เรียกว่าปั๊มน้ํามันชื่อว่าปั๊มสามทหารนะครับเพราะว่าในช่วงนั้นราคาน้ํามันคนสำหรับประเทศไทยก็ต้องนับว่าแพงแต่จากการคนนํานวณค่าการกันคํานวณอะไรต่างๆแล้วเชื่อว่าเราสามารถที่จะ ขายน้ำมันที่สำเร็จรูปเนี่ยให้กับประชาชนได้ในราคาที่ต่ำาสุดท้ายก็ตั้งปั๊มน้ำมันสามทหารแล้วสามารถเอาน้ำมันที่เหลือจากการรีเสิร์ฟให้กองทัพเนี่ยเอามาขายให้ประชาชนในราคาถูกได้นะครับภายใต้สัญลักษณ์ว่าปั๊มสามทหารแล้วก็สามารถทำดับธุรกิจนี้ครับได้มาตลอดจนกระทั่งหลังจากนั้นคุณพ่อผมก็พ้นตำแหน่งหน้าที่นี้นะครับก็เริ่มมีปัญหาในเรื่องของการ สำรวจน้ำมันในการใช้น้ำมันนะครับสุดท้ายก็รัฐบาลในช่วงปี2521ก็ออกกฎหมายมาแป่สภาพองค์การเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับให้กลายมาเป็นการปิโตเรเลียมแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ถอดป้ายปั๊ม3ามทหารลงเปลี่ยนเป็นป้ายปัป๊มปตทนะครับอันนี้คือที่มาของปตทและต่อมาการปิโตเรเลียมแห่งประเทศไทย ก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นบริษัทปตทจำกัดมหาชนจนทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าที่มาของพลังงานในประเทศไทยเนี่ยมี2เรื่องนะเรื่องหนึ่งก็คือเพื่อความมั่นคงของประเทศเรื่องที่2ก็คือว่าหาน้ํามันราคาถูกให้ประชาชนใช้มันถึงผมคิดว่าภารกิจหน้าที่ของรัฐบาลวันนี้ของกระทรวงพลังงานวันนี้นะครับไม่ใช่เรื่องของการทําธุรกิจ แต่เรื่องของการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้ประเทศและเรื่องการหาพลังงานให้ประชาชนใช้ในราคาที่เป็นธรรมและเหมาะสมส่วนเรื่องการทําธุรกิจของบริษัทที่เกี่ยวข้องก็เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องกระทรวงกระทรวงมีหน้าที่กํากับดูแลให้การแข่งขันที่เป็นธรรมถูกต้องนะครับและเปิดโอกาสให้กับประชาชนทั่วไปที่จะสามารถเข้าถึงการหาน้ํามันหาพลังงานหาเชื้อเพลิงมาใช้ได้อันนี้ต้องไม่ปิดกั้นนะครับเพราะจะต,ต้อง ให้โอกาสเพื่อจะได้ให้ราคามันถูกลงให้ได้นะครับมันเป็นการลดต้นทุนเพราะต้นทุนของด้านพลังงานเนี่ยมันเป็นต้นทุนของทุกๆอย่างในชีวิตถ้าสามารถลดต้นทุนของพลังงานลงได้ค่าของชีพก็จะลดลงตามนะครับเพราะฉะนั้นัน,นี้ผมคิดว่าเป็นภารกิจของกระทรวงพลังงานไม่ใช่เรื่องของการทําธุรกิจของผม